สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับรายการข่าวหกมิตินะฮะ
ไม่ใช่ครับผมสามมิติก็พอฮะ
อ้าว เอาเหรอฮะโอ้เดี๋ยวไปเหมือนเขาไง
<laughs> ครับ อ๋อ ให้แตกต่าง
เออ หรือว่าจะเป็นรายการกระจกหกด้านที
โอ้ยนี่ก็เก่าเก่านะ
<laughs> ชักจะไปกันใหญ่นะท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันในช่วงวันสบายๆสไตล์นายต้นตาลและพี่เท
เย
พ
้
ท่านผู้ชมครับเนี่ยต้นคลิปเป็นไงคือผมจะเปิดตัวคือบอกว่า มีข่าวมาใช่ไหมมีข่าวมีข่าวมาว่าสินค้าใหม่เปิดตัวเราก็ต้องแบบ
ครับ
เล่าข่าวกันหน่อย
ประมาณนั้น
ปรากฏว่าเอ๊ะเขามัวแต่ตีกลองโซโล่เพลงของข่าวสามมิติอยู่นะหัวชมพูชมพู
ใครก็ไม่รู้นะ เออฮะ
โอ้ยเขาเรื่องดีกว่าท่านผู้ชมครับนี่เลยฮะวันนี้ข่าวใหม่ที่ว่านั้นก็คือ SOUNDVISION ฮะเปิดตัวลำโพงโมเดลใหม่ล่าสุดในตระกูล Active Array Column ท่านผู้ชมนี่เลย เอ ซี เอส Series ฮะ
โอ
ท่านผู้ชม้เป็นยังไงฮะเฮ้ย
ก็สวยนะสิครับ
โอ้โหท่านผู้ชม เอ ซี เอส Series ปกติแล้วเราจะคุ้นหูคุ้นตากันดีกับ
ครับ
ACS หนึ่งพันห้าร้อย
แน่นอนฮะ
นะฮะ มีทั้ง Mark หนึ่ง แล้วก็ Mark สอง
ครับผม
เดี๋ยว Mark สามจะตามมาไหม
ไม่แน่ใจต้องติดตามครับ
เออ ท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่ารุ่นน้องตามหลังมาแล้วมากันเป็นขบวนพาเหรดเลย
ร้อนมาก
ทำไมฮะ
ฮอตจริงๆฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมต้องบอกว่าใหม่สดจริงจริงๆครับเพราะว่า
ครับ
คือทาง SOUNDVISION เนี่ยเขาวิจัยตลาดแล้วไง
อือฮึ
เออเขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วเขาบอกว่าลูกค้า หลายท่าน
ครับ
นะครับก็ request เข้ามาด้วยคือคือทั้งวิเคราะห์ตลาดแล้วก็ฟังความคิดเห็นของคุณลูกค้า
อืม อ่า
แล้วก็พัฒนาจนออกมาเป็น Product ใหม่
โอ้ ทาง อาร์ แอนด์ ดี นี่ทำงานอย่างหนักเลย
ถูกต้องเลยท่านผู้ชมฮะคือผมคุยกับทีมงานของ อาร์ แอนด์ ดี แล้วโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะทีนี้มาดูนะครับประสิทธิภาพมาดูพิษสงของ New เอ ซี เอส กันยังไม่พูดชื่อรุ่นเลยให้พี่เทพแนะนำก่อน
ครับผม อ่ะ เริ่มจากตัวเล็กน้องเล็กตรงนี้นะฮะ
อ่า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 
เอ ซีเอส หนึ่งพัน ครับผม
ท่านผู้ชม
นี่เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้
เอาชื่อรุ่นก่อนนะ detail เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะอันนี้คือ เอ ซี เอส หนึ่งพัน
ครับผม
ส่วนด้านข้างตรงนี้นะฮะ ใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึง
อืม อืม
เอ ซี เอส หนึ่งพันสองร้อย เอส ครับ
เป็นยังไงท่านผู้ชม เออสูงยาวเข่าดีเช่นเคยนะ
ครับ
และที่สำคัญเสียงดี เหมือนเดิมเลย
แน่นอนครับ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าย้อนความกันนิดนึงใช่ไหมพูดถึง
อือฮึ
เอ ซี เอส Series ตอนนี้จะมีรุ่นอะไรบ้างแล้วในตระกูลเนี่ย
ครับ
ก็คือมีรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย
ขยับลดลำดับไหลลงมา
ครับ
เอ ซี เอส หนึ่งพันสองร้อย เอส ครับ
อ่า มี S ด้วย
มี S สิงคโปร์ด้วยนะครับผมไม่ได้ถามทาง
ครับ
Product เขานะว่า S เนี่ยหมายถึงอะไรแต่ผมขอเดาว่า
ครับ
S เนี่ยย่อมาจาก Stack Stack Column
อือฮึ
นะไม่ใช่เล Stack นะที่มาเป็นซองเป็นกล่องนะ
Stack Satellite อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อารมณ์นั้นละกันท่านผู้ชม Stack Column คืออะไรนี่ฮะทีมงานมาดูใกล้ๆได้เลย
ครับ อ๋อ
สังเกตให้ดีว่า เจ้าคอลัมน์อ่ะมาถึงแล้วนะ คอลัมน์ของเขาอ่ะมัน stack กันมันวางซ้อนกันนั่นเอง
อ๋อ ครับผม
ผมเลยเดาว่าเป็นที่มานะ อันนี้พูดเป็นตุเป็นตะนะถ้าเกิดไม่ใช่นี่คือหน้าแตกเลยนะ
ครับ <laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมมัน stack กันได้ฮะ
อืม
แล้วทำไมมันต้อง stack กันได้ เพราะว่าอย่างรุ่นพี่เนี่ย เจ้า เอ ซี เอส หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ อือฮึ
เขาก็จะเป็นคอลัมน์ยาวใช่ไหม
ยาวแบบแท่งเดียว
สี่นิ้วอ่ะสี่นิ้วคูณแปดใช่ไหม
ครับผมใช่ฮะ
ในสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมดูสเปคนะ ของ เอ ซี เอส หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือ สี่ นิ้วใช่ แล้วก็ แปด ดอกเรียงกันเป็นตับ
เรียงกันเลยครับ
เออท่านผู้ชมแต่ว่า เอ ซี เอส หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ผมพูดถึงรุ่นน้องตัว
อ้าว
หนึ่งพันสองร้อย เลยแล้วกัน ผมให้ดูข้างนอกก่อนเลยท่านผู้ชม
ทำให้ดูเลย
สเปคเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูหน้าตามันก่อนท่านผู้ชม
ครับ มาดูก่อน กายภาพเขา
ทำไมถึงต้องเติมตัว S เพราะว่าแบบนี้ฮะ นี่
แจ็ค โอ้
หักแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ท่านผู้ชม
ถอดได้
เขาถอดได้
โอ
พ้อถอดได้แล้วเป็นไง เป็นไง นี่ มันหมายความว่า
เดี๋ยวนะทีมงานอ่า
รูปแบบการ set up การจัดวางท่านผู้ชมของเจ้า ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส เนี่ย
ครับ
เฮ้ย
จะ จะถือไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
โอ้ย มันเมื่อยไปอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมมี accessory ใช่
มีอุปกรณ์เสริมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ไงไงทีมงาน
นี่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 
รายการสด รายการสดครับ
รายการสดจริงๆฮะ เรียวๆ
อ่ะ ส่งมาได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้
อ่า
นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะหาขา
นี่ อืม
tripod แบบนี้อ่ะ แบบนี้อ่ะผมนั่งเลย
ครับผม
ผมนั่งง่ายๆ สบายๆ แล้วก็เป็นไง มันมีโพเมาส์ใช่ไหม
อ่า พอร์ตตรงนี้ฮะใส่เข้าไปปึ๊บ
อ่า เชฟ ท่านผู้ชม ทีนี้ผลลัพธ์มันคืออะไร หมายความว่ายังไง
ครับ
มันทำให้การ set up การใช้งานของเจ้า ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส เนี่ย มีความหลากหลายมากขึ้นท่านผู้ชม
มีความยืดหยุ่น
เราสามารถจัดวางเป็นระบบเสียงแบบ สองจุดหนึ่ง ได้ เอ้าใส่ขาสองอันไง
อ๋อ
อ้าวข้างซ้ายอันนี้ข้างขวา
อ๋อข้างขวา
หาขาอีกอันนะ
ซับอยู่ตรงกลาง
ถูกต้องท่านผู้ชมซับอยู่ตรงกลางผมบังไหมนะ
อ๋อ เป็น สองจุดหนึ่ง
อ่าหรือจะวางเป็นระบบเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือแบบเดิมต่อ stack กันท่านผู้ชม
ครับ อืม
ไอ้เจ้าขาตั้ง tripod ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น accessory นะ แต่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเราดูในเว็บไซต์ของทาง
ครับ
SOUNDVISION เขา
ครับผม
ว่าเขาจะออกมาเป็น accessory ชิ้นไหนบ้าง
ครับผม
มีของเล่นอะไรให้เราแปลกใจกันอีกหรือเปล่า
อือฮึ
อันนี้พูดถึงภาพรวมภายนอกท่านผู้ชม
อ่าฮะ
ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาของรหัส S ตามท้าย
ครับผม
นะท่านผู้ชมนะอ่ะมาต่อกันผมคืนที่ก่อน
อ่ะคืนที่ก่อนนะฮะ
อ่ะ วิธีใส่นี่ไม่ยากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม
มาดูตรงนี้ครับ
เห็นซ็อกเก็ตเขาไหมฮะวางครอบลงไปนะฮะนี่ชึบเห็นไหมเราก็ดันให้สนิท
ปึ๊บแล้วก็ดัน แก๊ป
เรียบร้อย
ดังแบบนี้นะ
ท่านผู้ชมดูด้านหลังได้นะเนี่ยเห็นไหมแค่กดลง
อ๋อ
กดลง
มีสลักอยู่ตรงนั้น
เนี่ยใช่ครับเห็นไหม
แล้วก็ดันไปข้างหลัง
พอใส่กลับไปเนี่ยสลักมันจะขยับล็อกให้เองเอานะเห็นไหมเอานะอ๊บ
อืม
นี่ท่านผู้ชม ง่ายๆแบบนี้เอง ทีนี้เป็นไง
ครับ
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
อืม
นะผมเล่าเรื่องน้ำหนักตัวก่อนเลย
โอ้ เอาอย่างนี้ก่อนครับ
คือมันเป็นรุ่นน้องคือเปลี่ยนมุมมองบ้างบางทีน้ำหนักอยู่ท้าย
อ่า
หลายท่านก็อยากจะรู้เพราะว่า
ครับ
ทาง SOUNDVISION บอกมาแล้วเขาบอกว่าจุดประสงค์คือทำให้เบาลงด้วยเคลื่อนย้ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
มันเล็กลง กระชับลง
เดิมทีรุ่นพี่ของเขาเนี่ยเจ้า ACS พันห้าร้อย น้ำหนักตัวอยู่ที่ สามสิบแปด โล
อ๋อ ก็แน่นอนครับผม
ทั้งกลางแหลมทั้งซับนะโอ้โหหนักแน่นทรงพลังนะ
ก็รุ่นใหญ่เนาะ ครับผม
เออท่านผู้ชม ทีนี้น้ำหนักตัวของเจ้า ACS พันสองร้อย เอส เป็นไงเท่าไหร่พี่
ก็น้ำหนักนะฮะ สิริรวมแล้วนะฮะ ยี่สิบสองจุดเก้า ครับผม
ทำไมมันฟังเหมือนอายุเลยนะ
<laughs>
ทีนี้เราเจ้ารุ่น หนึ่งพัน น่ะ
ตัวนี้ก็เบานิดเดียวครับผม
ครับ
สิบห้าจุดเก้า ครับผม
ท่านผู้ชมเป็นไงเบาลงจริงๆแต่ว่าน้ำเสียงพลังเสียงไม่ได้เบาไปด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวท้าพิสูจน์ท้ายคลิปเลยท่านผู้ชม
แน่นอนครับ
ความน่าสนใจเขามีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ตัว
อืม
ลำโพง
ครับ
ตัวคอลัมน์
คอลัมน์
กลางแหลมมาดีไหม
กลางแหลมก่อนอ่ะ
ทีมงานมาใกล้ๆท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆโลโก้อยู่ตรงนี้เป็นไง SOUNDVISION ท่านผู้ชมฮะ SOUNDVISION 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 ชันชันชัน
สาววิชัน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 ว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้
โอ้ ยตายแล้วแบรนด์เขาจะดีใจไหมเนี่ยท่านผู้ชมนะ ความน่าสนใจ
<laughs> ครับ
ของลำโพงกลางแหลมให้ดูที่ตัว หนึ่งพัน ก่อนนะเพราะว่า
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อย เอส นี่เขา stack กันเดี๋ยวจะแกะหยิบยกมา ถอดดูยากหน่อย
ครับ
นะท่านผู้ชมทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่นี่ ดอกลำโพงที่อยู่ข้างใน
ตรงนี้
tweeter กี่ดอกขนาดเท่าไหร่ปรากฏว่าอ่านสเปค
ครับ
SOUNDVISION เขาบอกเรียก tweeter ไม่ได้เขาจะตีมือ
อ้าวแล้วจะเรียกว่าอะไรครับ
คือเขาไม่ได้ใส่ tweeter เขาบอกว่าเขาใส่ลำโพง
หืม
full range มา
อ๋อ ลำโพง full range
ข้างในนี้ท่านผู้ชมนะ
ครับ
เป็น full range นะขนาดสามนิ้วจำนวนสี่ดอก
อือฮึ สามนิ้วสี่ดอกวางเรียงกันแบบนี้
ใช่แล้วท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตให้ดีเจ้าพันกับพันสองเนี่ยเห็นไหมมันใช้คอลัมน์ตัวเดียวกัน
ครับผม ตัวเดียวกัน
เนี่ยในฝั่งของ หนึ่งพันสองร้อย เอส เนี่ยก็คือคอลัมน์ขนาดสามนิ้วสี่ดอกแต่ว่าใช้สองใบ
เป็นสองท่อน
เออสองท่อนเรียกแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชม
ครับ
ด้านหลังเป็นไงอ่ะอ้าวหมุนมาดู
ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยฮะ
เรียบง่าย
เรียบง่ายครับผม
อ่าช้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 าอ่าช้าช้าเป็นแบบ speakon
นี่ฮะ สปิคอนครับผมแบบนี้ครับ
อืม
แบบมาตรฐานนะครับ
นะ อ่าเสียบกลับเข้าไปนะครับ
ชึบ
เรียบร้อย
นี่ฮะ ทำงานแบบนี้เลย ง่ายมาก
ในส่วนของเสากลางอ่ะนะฮะ
เสากลาง
ลองลองถอดกลางแหลมออกมาดูสิอ่ะเนี่ยถอดมาดูก่อน มาให้ทีมงานโฟกัสใกล้ๆ
อ่า
น้ำหนักเบานะ
ครับผมเบามาก
อ่ะนี่นี่นี่เข้ามาที่หน้ากล้องนะเข้ามาที่หน้ากล้องนะผมให้ดูแบบนี้ นี่ เป็นไง น้ำหนักเบาท่านผู้ชมนี่หน้าตาของเขานะครับ ในส่วนของอันนี้เป็นด้านหลัง ในส่วนของ pole mount หรือว่าเสาเนี่ยท่านผู้ชมนะสามารถปรับความสูงได้ขนาดมันเล็กลงนะ
อ่ะ ปรับความสูงได้
ก็บิดอึ๊บ
นะ
แล้วก็เนี่ยยกขึ้นยกลงว่ากันไปท่านผู้ชมได้ไหมฮะ
ผมก็สามารถ เนี่ยสามารถหมุนออกได้แบบนี้แหละเหมือนเหมือนเหมือนรุ่นพี่ใช่ไหม
อันนี้โซนนะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเราพันเกลียวไว้ซะเรียบร้อยเลยถอดออกก่อนนะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้ดูให้ดูเพราะรายการของเราคือสดนะ
นะครับอืมอ่านี่ไง เออท่านผู้ชม
เป็นเกลียวแบบนี้
เกลียวใหญ่นะ
แน่นอนคือแข็งแรงมากแบบนี้นะครับอ่ะ
ครับผมเกลียวใหญ่นะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วเห็นไหม setup ง่ายท่านผู้ชมไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
ครับผม
นะดูในส่วนของกลางแหลมแล้วก็ดูซับวูเฟอร์บ้าง
อ่ะใช่ครับ
ตามชื่อท่านผู้ชมตามชื่อง่ายๆเลย ACS พันเนี่ยใช้วูฟเฟอร์ขนาดสิบนิ้วท่านผู้ชม
กับ อือฮึ อ๋อนึกว่าพันพันนิ้ว
เออไม่ใช่วูฟเฟอร์ขนาดสิบนิ้วไว้คอยสองนิ้ว
<laughs> สิบนิ้วครับ ครับผม
นะฮะเออ ในตัว ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส ก็
กับ
วูฟเฟอร์ขนาดสิบสองนิ้วท่านผู้ชมนะ
สิบสองนิ้ว อืม
เออ
กำลังเด้งดึงเด้งดึงเลยนะวัยนี้
เป็นไงผมอ่านสเปคเนี่ยเออเมื่อกี้เนี่ย
ไซส์นี้
ผมอ่านเจอในสเปคนะเขาบอกด้วยนะว่าในส่วนของกลางแหลมที่เป็น
ครับ
full range เนี่ยก็ใช้ ดอกลำโพงแบบนีโอไดเมียมด้วยแม่เหล็ก
อ๋อก็มันเบาแต่มันพุ่งชัดไกลอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเบาเสียงดี นะครับผมท่านผู้ชมต้องดูให้ดีนะสเปคอ่ะแม่เหล็กนีโอไดเมียมนี่คือแบบว่าของของแท้ของดี
ครับ
ระวังของปลอมบางทีแม่เหล็กแบบนีโอดัมเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนั้นไม่ใช่
<laughs> นะแก้ง่วงนะผู้ชม
<laughs> ครับ
ทีนี้มาดูสิ่งที่น่าสนใจที่เขาซ่อนไว้ข้างในอ่านะเราคุยกันเรื่องกำลังขับก่อน
ครับ กำลังขับ
เรียงตามลำดับไหล
อ่ะ
รุ่นพี่ก่อนเจ้าพันห้าก่อน
ครับ
เท่าไหร่ฮะ
ก็เป็นแอมแบบ bi-amp ฮะ max อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ครับ
มันแบ่งกันใช่ไหม
แบ่งกัน
อ่ายังไง
อ่าในส่วนของ sub เนี่ยเขาให้กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ max
อ๋ออีกหกร้อยก็เป็นของกลางแหลม
ถูกต้องครับ
ทีนี้นี่เลยมาดูบ้างเจ้า หนึ่งพันสองร้อย เอส กันบ้าง
ตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ
อุ้ยจะมาชนกับรุ่นพี่แล้วมั้งเนี่ยฮะ
แต่น่าสนใจมากกว่านั้นคือแอมเนี่ยเป็นแบบ
ยังไงยังไง
tri-amp นะท่านผู้ชม
ไตรแอม
tri-amp
อือหือเป็นสามแอมสามส่วนอ่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่ะนะฮะ
แยกขับ sub เนี่ยให้กำลัง
เออ
sub เนี่ย หนึ่งพัน วัตต์
ขับ sub คือพันวัตต์
ถูกต้องครับ
กลางแหลมอย่างละสามร้อย
กลางแหลมก็สามร้อย สามร้อย
มันก็เลยเกิดเป็นไตรกีฬาขึ้นมา
ไตรไตรแอม
<laughs> ท่านผู้ชมเป็นมุกที่ไม่ได้นัดกันไม่ได้นัดกันล่วงหน้า
โอ้ เกือบไม่ทันแล้วท่านผู้ชม
นะ
สดมาก
เอ้าเจ้าตัวพันบ้างน้องเล็กที่สุดเป็นไง
อ้าวกำลังวัตต์สูงสุด max อยู่ที่แปดร้อยวัตต์ครับ
อ่ะมันเป็นแอมแบบไหนเป็น
ก็เป็นแบบ bi-amp เหมือนกัน
เนาะเพราะมันมีกลางแหลมชุดหนึ่ง่
ใช ในส่วนของ sub เนี่ยเขาเป็นสี่ร้อยวัตต์
อ๋อแบ่งกันครึ่งๆเลย
กลางแหลมสี่ร้อยวัตต์
เออแชร์แบบนี้ง่ายดีนะ
ใช่อันนี้สมมาตรมาก
ทีนี้ความดังสูงสุดที่ทำได้ต้องดูวัตต์แล้วต้องดูความดังที่ทำได้ด้วย
ครับ อือฮึ
บางทีวัตต์น้อยทำเสียงได้ดังบางทีวัตต์เยอะทำเสียงได้เบาก็มี
อ่า ใช่ครับ
อ้าวท่านผู้ชมมาเรียงตามลำดับไหลเจ้า
อือฮึ หนึ่ง
หนึ่งพันสองร้อย เอส ก่อน
พันสองร้อยเอส
ความดังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ ดี บี Max นะ
โอ้ดังเหมือนกันครับ
พูดดังมากเลยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับเจ้า เจ้า ACS พัน
หนึ่งพัน
ดังสูงสุด Max อยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้าดีบี
อืมอันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันครับ
ก็ไล่ตามกันมาเลยเรียงตามลำดับไหลโดยแท้เลยท่านผู้ชม
ครับผม
ในส่วนของมุมกระจายเสียง เอ ซี เอส Series ทุกตัว
ครับ
นะฮะอยู่ที่ แปดสิบคูณยี่สิบ องศา
ก็คือ vertical นี่ ยี่สิบ
Vertical ก็คือนี่แนวตั้ง
ครับ
คือพุ่งไปเป็นลำเลยเป็น beam เลยนะตามสไตล์ของ
ครับ
Active Array เนี่ยคือมันต้องยิงเสียงได้ไกลเป่าเสียงได้ไกล ในส่วนของเนี่ย
Horizontal
horizontal ใช่ใช่
ครับ
ก็คือจะกว้างอยู่ที่ แปดสิบองศา
แปดสิบองศา ครับ
นะฮะยิงเสียงได้ไกล ยิงเสียงได้ลึกนะครับ ใช้งานในพื้นที่ indoor ก็ได้ outdoor ก็ดี
ครับ
นะครับท่านผู้ชม ในส่วนของ frequency response บ้าง frequency response ความถี่ตอบสนองย่านเสียงที่เขาทำได้
ครับผม
เริ่มที่รุ่นพี่ท่านผู้ชม
อ่า
นี่นะเขาให้ความถี่ย่านต่ำไปจนถึงย่านสูงอยู่ที่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปจบที่ ยี่สิบ เค
ว้าว
เป็นไงเบสลงลึกไหมสี่สิบเฮิร์ตซ์
กว้าง ครับกว้างครับผม
นะฮะ
ครับ
รุ่นน้อง ACS พันเนี่ยความถี่ต่ำทำได้ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบสองเฮิร์ตซ์
สี่สิบสอง
ไปจบที่ ยี่สิบ เค
ต่างกันนิดเดียวเนาะ
นิดเดียวท่านผู้ชม
ก็ถือว่าลึกเหมือนกันครับผม
เบสลงลึกมากๆ แหลมก็ไปสุดทางเลย
ครับผม
นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ครับเห็นหน้าแล้วก็ต้องอยากเห็นหลังบ้าง
แน่นอนครับ
ท่านผู้ชมไปดูด้านหลังกันดีกว่า
อืม อ่ะ เชิญเลยครับ
อ่ะมาและนี่คือด้านหลังของ เอ ซี เอส ท่านผู้ชมให้เริ่มจากรุ่นน้องบ้างด้านหลังเนี่ย
ครับ
มันสมัยสลับกันมันมีความลับอยู่นิดหน่อยให้ดูตัวเล็กสุดก่อนท่านผู้ชม
อือฮึ ครับ
นี่เป็นยังไงบ้างเนี่ยไหนขอดูซิอึ๊บอืมอ่ะดึงออกก่อนนะท่านผู้ชมนะในส่วนของ Input Balance Input ฮะเป็นไงฮะ Combo
อ่า combo jack
Select ได้ไมค์กับ Line
ไมค์กับไลน์ตรงนี้นะฮะ
นะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น Volume นะนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Volume ของ Sub Volume อ่าแยก Volume ได้เลยท่านผู้ชมนะมี
ครับ
Volume ของ Subwoofer แยกออกมาอันนี้เป็น Balance Out นะครับขยับมาตรงนี้ความน่าสนใจอยู่นี่เป็น Volume ของ Bluetooth นะพี่เทพนะ
อือฮึ ใช่ครับ
นี่ไงเป็นปุ่ม pair Bluetooth นะแต่ว่าเฮ้ยนี่
อืม อันนี้แหละดีมากเลย
ทีดับเบิลยู เอส ท่านผู้ชม True Wireless Stereo ACS หนึ่งพัน
ครับผม
นะครับทำ True Wireless ได้เลยนะครับเหมือนกับเจ้ารุ่นพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ที่เป็น Mark ทู ก็เลยเชื่อมลำโพงสองใบเข้าด้วยกัน
ดีมาก
ได้แบบไร้สายท่านผู้ชมนะสะดวกมากๆอะไรฮะ
นี่ เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง หลาย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเวอร์ชันอะไรฮะ
Bluetooth เวอร์ชันห้าจุดสาม
บลูทูธ
ท่านผู้ชม
ว้าว
เออจากเจ้ารุ่นพี่เขาว่าเป็น Bluetooth เวอร์ชันห้า ก็ดีแล้วนะอันนี้ขยับมาเป็นเวอร์ชันห้าจุดสามเลย
ครับ ดีมากครับอ่ะ
อ้าวอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะอันนี้ก็เป็น อาร์ ซี เอ Input
อาร์ ซี เอ Input
เลือกได้เลือกได้เลือกใช้งานได้ท่านผู้ชมนะก็ผมว่าก็สะดวกดีนะเออ
ครับผม ครับ
ด้านล่างท่านผู้ชมจะเป็น ดี เอส พี Mode
ดีเอสพี
มีอะไรบ้างนี่ไงเนี่ย Live Music Dance Pop Speech
ครับ
กดกันง่ายๆแบบนี้ท่านผู้ชมและตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Signal สัญญาณแล้วก็ไฟ Limit นะครับที่ขึ้นเตือนนะครับ
ครับผม
เรียบง่ายท่านผู้ชมเรียบง่ายใส่กลับก่อนนะขยับมาสำหรับรุ่น ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส กันบ้างท่านผู้ชมความลับที่บอกนี่
ครับผม ว้าว
เป็นไงตัวนี้มีหน้าจอด้วยท่านผู้ชมหน้าจอนี้มันทำอะไรได้บ้างอ่ะเนี่ยกด
มีหน้าจอด้วย ครับ
back back ออกไปอ้อจะเจอหน้า main menu ก็จะมีฟังก์ชัน Mixer
มิกเซอร์
ดี เอสพี Bluetooth True Wireless นี่นะครับ
ครับผม
True Wireless Stereo Setup แล้วก็รูปแบบการจัดวางเอ้ยมาดูจุดแรกกันเลยครับ Mixer กดเข้าไป อ๋อ เราก็จะสามารถเนี่ยปรับ volume ของแต่ละ Channel ได้ท่านผู้ชม
อือฮึ
นะฮะ นอกจาก volume แล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเลือกรูปแบบของ Channel Input ได้เป็นไมค์เป็น Instrument เป็น Line เฮ้ยดีนะ ผมว่า
โอ้
ทำได้ทุก Channel Channel สอง สาม โอ้ ตัวนี้ต้องบอกว่า Channel เยอะนะท่านผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยก็สี่ Channel ใช่ไหมแล้วก็มีบลูทูธอีกหนึ่ง Channel นะ เนี่ยบลูทูธนี่ท่านผู้ชม ออกมานะฮะ แล้วก็นี้ก็มี Master ด้วยเนี่ยอ่า Master นะ แยกกลางแหลมกับ sub ได้ว่างั้นเถอะท่านผู้ชม ออกมาปั๊บ ดี เอส พี นี่ไง เลือกตรงนี้ได้เลย Live Music Dance Pop Speed เท่านั้นยังไม่พอมันสามารถบอกว่าแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะ Low Mid High เห็นไหม
โอ้
ปรับเพิ่มได้ ปรับเพิ่มได้ละเอียดจริงๆนะผู้ชม
ละเอียดนะ
ดีนะเนี่ย พัฒนามาดีมากเลยนะฮะบลูทูธก็เข้าไปเพื่อที่จะ pair สัญญาณนะผู้ชมครับ ที ดับเบิลยู เอส ก็เข้าไปเพื่อที่จะเชื่อมตู้สองใบด้วยกันแบบไร้สาย แล้วก็ setup ท่านผู้ชมฮะก็ตั้งค่าต่างๆ ว่างั้นเถอะนะ ผมไปแบบเร็วนะ และนี่ System นะครับ ก็เราสามารถเลือกได้จะเอาแบบเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งคือเป็นระบบ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ สองจุดหนึ่ง นั่นเองท่านผู้ชม
อะฮะใช่ครับ
นะฮะนี่ประมาณนี้นะด้านหลังในส่วนของหน้าจอนะ ตรงนี้ก็เป็น Channel Input เห็นไหม
อะในส่วนของ Input บ้าง
Channel หนึ่งนะ Channel สอง สาม เป็น left right นะ
อือฮึ
ได้นะท่านผู้ชมเป็น combo นะ แล้วสี่ทับห้าเนี่ยเป็น อาร์ ซี เอ เห็นไหมฮะ
โอ้ มี ห้า Channel เลย
อืมปุ่มนี้ก็คือเป็นแบบบิดแบบ touch and turn นะคือบิดปั๊บแล้วก็กดเพื่อเลือกได้ท่านผู้ชม ด้านล่างก็นี่ไง audio link out นะครับผม และตรงนี้ก็นี่ไง right speaker left speaker ขึ้นอยู่กับรูปแบบ ถ้าเราทำเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเห็นไหมเราต่อช่องนี้ ถ้าทำเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง เราก็ต่อช่องฝั่งนี้ครับ
อือฮึ
นะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าต่อฝั่งนี้แยกเป็นซ้ายและขวานั่นเองอันนี้ขวาและซ้ายตรงนี้ครับผม เอาละครับ ได้เวลาทดสอบคุณภาพเสียงกันแล้วครับผมไปกันเลย
ครับ
เอส เอ็ม ห้าสิบแปด สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อันนี้เป็นเสียงจาก SOUNDVISION ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส นะฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้ชัดเจนนะนี่นะ
ครับผม
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เสียงพูดนะของผมเองนะเฮ้ยผมซนได้ไหม
ยังไงฮะ อ่า ลองของลองของ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ครับ
นะ ก็ไม่ควรทำท่านผู้ชมแต่ว่าเออมันก็ไม่ค่อยหอนนะ
ก็เคลียร์ชัดดี
มีนิดนิดเดียวนะ ใช้ได้เลย เสียงตัวพันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะหนึ่งพันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ทดสอบเสียงฮะ อันนี้เป็นตัว ACS หนึ่งพัน นะฮะ เฮ้ยก็โปร่งก็เคลียร์เหมือนกันนะ
ครับผม
เออ นะ ใช้ได้เหมือนกันท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับ ทดสอบนะฮะ ก็เจ้าตัวพันเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับแนวๆ ผมพูดไปด้วยไง indoor นะ กึ่งๆนะ outdoor คือพันสองเนี่ยก็จะไปแบบกึ่ง outdoor ได้สบายมากขึ้น ไป outdoor ได้ง่ายมากขึ้นนะท่านผู้ชม เรื่องเนื่องด้วยกำลังวัตต์นั่นเอง
ถูกต้องครับ
อันนี้เสียงพูดแบบกระชับกระชับรวดเร็ว
I know you're leaving. It's written all over your face. It's deceiving. You're somewhere in another place. Your mind's made up its mind, and I'm nowhere to be found. So if you're gonna break me, if you're gonna break me down, go slow. Yeah, if you're thinking about leaving me on my own. Yeah, if your mind's made up and set on go. I know you're leaving. It's written all over your face. It's deceiving. You're somewhere in another place. Your mind's made up its mind, and I'm nowhere to be found. So if you're gonna break me, if you're gonna break me down, go slow. Yeah, if you're thinking about leaving me on my own. Yeah, if your mind's made up and set on go, just give me a head start to try and catch your runaway heart before it hits that road. Baby, just go slow.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคุณภาพเสียงของ SOUNDVISION ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส และ ACS หนึ่งพัน ท่านผู้ชม
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะผมว่าเฮ้ยเบสแน่นเป็นลูกดีนะ
เบสมันออกแบบลึกๆแบบ เด้งดึงเด้งดึงดีอ่ะพูดไม่ถูก
เออ ท่านผู้ชมคือผมฟังหลายจุดนะฮะ
กับ
เสียงเบสแน่นเป็นลูกแบบเน้นๆเลย
ถูกถูกครับมันหนึบหนึบดีอ่ะ
เออทีนี้ราคาเป็นไงน่าคบหาไหมราคาราคา
ราคาก็ผมว่าน่ารักน่ารุ้นนะ
ยังไงยังไง
ตามคุณภาพเลย
เอาว่ามาเลย
มาเริ่มจากรุ่นไหนก่อนฮะ
เอานี่เลยพันสอง
โอ้พันสองร้อยเอสนะครับ
อ่า
ราคาเปิดตัวต้องบอกว่าสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท
ครับ อืมอืมอืม
โปรโมชั่นช่วงนี้ครับ
อ่า
ส หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น้
โอ ยไม่ให้ถึง สามหมื่น นะ
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมราคาเปิดตัวนะ
ครับ
อ้าวน้อง หนึ่งพัน เป็นไง
อ่ะ น้อง หนึ่งพัน ราคาเปิดตัว
อ่าอ่า
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
อ่ามีราคาพิเศษไหม
ราคาพิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้นะฮะหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
อ่า ครับ
บาท
เอาไม่ถึง สองหมื่น ด้วยนะท่านผู้ชม
ไม่ถึงฮะ
เฮ้ยเขาท่านะฮะอย่างที่บอกไปฮะจากการทดสอบของพวกเราสองคนเนี่ยภาพรวมนะท่านผู้ชมนะเจ้าน้อง หนึ่งพัน
ครับ
นะฮะต้องบอกว่าเขาถูกออกแบบมาให้ใช้งานในพื้นที่แบบ indoor ใครที่ไปหาลำโพงร้องคาราโอเกะในบ้านใช่ไหมหลังบ้านมีสวนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านผู้ชมไซส์มันเล็กลงแล้วไงจากรุ่นพี่เขา
คือมันคล่องตัวมาก
พกง่าย
ครับ
นะยกย้ายถ่ายโอนสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเสียงดีซะด้วย
ครับผม ถูกต้องครับ
นะฮะใช้กึ่ง outdoor ก็ได้นะครับถ้า outdoor อาจจะเหนื่อยสักนิดนึง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น พันสองร้อย ล่ะเห็นไหมรูปแบบการจัดวางแบบสัดส่วน ratio หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้สองต่อหนึ่งก็ได้
ถูกต้องครับ
นะท่านผู้ชมสะดวกมากขึ้นกึ่ง outdoor ได้ outdoor ก็ยังสู้ไหวอยู่
ดีมากครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือ ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส และ หนึ่งพัน Series จาก SOUNDVISION นั่นเองแน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเรียนเชิญฮะทดสอบทดลองกันที่ช็อปหน้าร้านเลยครับผม
ต้องครับ
หรือว่าในเบื้องต้นฮะเข้ามาเยี่ยมชมข้อมูลดูสเปคดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop นั่นเองครับก่อนจบคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนและทีมงานนะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd dot shop สวัสดีครับ